ยอมกลับมาแล้วเหรอ
ยังไม่เก็บของอีกเหรอ
พี่จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ ผมบอกเลยนะ ชาตินี้พี่ก็หาแฟนเดียวผมไม่ได้หรอก
เออ ถ้างั้นหมิงจะมาเสียเวลากับพี่ทำไมอะ ถ้าหมิงไม่เก็บของเนี่ย เดี๋ยวพี่เก็บเอง
โอ้โห
หมิงปล่อยหมิง
โจ
ปล่อย
โจ พี่ช่วยลืมทุกอย่างแล้วกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะ ก่อนหน้านี้เราก็มีความสุขกันดีไม่ใช่หรอ
มีความสุขกันดีเหรอหมิงแน่ใจเหรอ ถ้าเกิดว่ามีความสุขกันดีเนี่ยหมิงจะคิดถึงคนอื่นตอนที่เรามีอะไรกันทำไมอะ
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
หมิงไม่ผิดหรอก พี่อะผิดเอง พี่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแค่ stand-in
พี่ไม่รักผมแล้วเหรอ
หมิง พี่จะบอกอะไรหมิงให้นะ ถึงพี่จะไม่มีอะไรดีเท่าพี่ตรงนะ แต่พี่ก็มีศักดิ์ศรีหมิง พี่ไม่อยากเป็น stand-in ของใครทั้งในจอและนอกจอเข้าใจปะ
โจ โจ
ปล่อยพี่ไปเถอะหมิง ให้พี่ได้เหลือความรู้สึกดีๆไว้คิดถึงกันบ้างอะ ให้พี่ได้เหลือความรู้สึกดีๆไว้คิดถึงกันบ้างได้ไหมอะ พี่ตรงโทรมาใช่ปะ รับสิ เขาไม่ชอบรอนานนี่
ว่าไงครับพี่ตรง
พี่ถูกผู้กำกับไล่ออกจากโปรเจกต์ แล้วเอาไอ้โจเสียบแทน
ว่าไงนะครับ
พี่ว่าต้องเป็นแผนของพี่วุฒิแน่ๆ ที่จะพยายามดันเด็กของตัวเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดันจอห์นซอนได้เป็นพระรองแล้ว พอโจมาเป็นพระเอกอีก ก็ได้ประกบคู่กันสมใจเลย
ซ่อน
ใช่หมิงช่วยอะไรพี่หน่อยสิ วันพรุ่งนี้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวหนัง ช่วยทำยังไงก็ได้ อย่าให้โจได้ไปงานนี้ พี่จะไม่ยอมให้ stand-in มาแย่งงานพี่
พี่ตรงไม่ต้องห่วงนะ ตราบใดที่ผมยังอยู่ เขาจะไม่ได้ไปไหนแน่นอน ทำเป็นมาอ้างศักดิ์ศรี ที่แท้พี่ก็จะทิ้งผมไปเล่นหนังกับไอโอป้าของพี่นี่
หมิงพูดบ้าอะไรเนี่ยฮะ
พี่คิดว่าผมไม่รู้เหรอ หนังเรื่องใหม่ของพี่ พี่ก็ได้เล่นคู่กับมันนี่ มีหน้าล่ะเมื่อเช้ามันเข้ามาเสือกอะแล้วเมื่อคืนที่พี่ไม่กลับบ้านอะ พี่ไปนอนกับมันมาใช่ไหม
หมิง นี่มันจะบ้าไปกันใหญ่นะ
มันโทรมาใช่ไหม
ฮัลโหลซอน
ผมเองนะพี่โจ ผมแค่เป็นห่วงอะ เห็นพี่ไม่รับสายเลยกำลังจะไปบ้านพี่
ทุกอย่างเรียบร้อยดีซอน ซอนไม่ต้องมาหาพี่นะ พี่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว แค่นี้นะ
iQIYI。